วันเกิดงอกั้งแคมเบล อ่านถูกเปล่าวะ เออ ช่างเถอะ ชอบโลหะล้ำค่า อัญมณี ไม่ชอบที่มืดและแคบ สวัสดีครับ ผมงอกั้ง ขึ้นมาเที่ยวแค่หน้าคราวในวันเกิดครับ และเหมือนค่อยลืมเปลี่ยนเปอร์ครับ <laughs> กรรไกรขอกระหักนะจ๊ะ ขอแอบลงไปแบบช้าๆ เนิบๆ เพราะค่อยง่ายกับปิง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั่นก่อนนะครับ หัวใจอย่ามาทางข่อยเด้อ ลืมเปลี่ยนเปิ๊บเปล่าเนี่ยจำไม่ได้ <laughs> ลืมดูด้วย ปี๊บตึ้ง ปั่นครับปั่น วันเกิดงอกั้งรวมกันงอกั้งสี่ครับ โอ้โหลงอะตรงไหน โอ้โหลีโอจ้ะ ถ้าเกิดร่างไฟได้ตามเนี่ยบันเทิงจ้ะ ต้องรีบปั่น ต้องรีบปั่น โอ้โห งอกั้งคนแรกลงไปแล้วครับ ลีโอครับ ลีโอ ใจดีกับงอกั้งหน่อยไม่ได้หรอครับ วันนี้ นี่วันเกิดงอกั้งนะครับ อ๋อ ไม่ได้เอาเห็นเพื่อนมาไม่เห็นว่าใครไปหรอก เพื่อนที่สองกำลังจะเสร็จแล้วเพื่อน โอ้โห โดนคงเงินจ้า โอเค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 อย่าไปอย่าไปอย่าไปเดี๋ยวไม่ง่ายคำเฟกนะ เอาอีกอีกกรรมอะไรวะเนี่ย คือเครื่องของง่ายนะเพื่อน โอ้โห ไปไปไป โอ้โหถูกคงด้วย เอาไม่ถูก เอออ่ะงามืองามือปั่นตรงเนี้ย หนูง่ามึงพอจ้า เรื่องงอกั้งคงเกิมหายไปไหนไม่รู้เว้ย คงไหนล้มเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เออ ผมปั่นไปแล้วกันนะครับ หาไม่เจอ เคเคเค อย่าไปอย่าไปอย่าไป งอกั้ง คงที่เก็บอยู่ไม่ต้องไปช่วย ไป ที่เอา เครื่องตาย เอออย่าก่อย อย่าก่อยนะเพื่อน แล้วมันก็กระตุกเหลือเกินวันนี้ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิงกับปิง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 จูปิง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  อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น โอ้ปิงจ๋าอย่าขึ้นหน่อยได้ไหม ทำไมไม่อ่อนโยนกับงอกั้งเลยครับเดียว ดีโอครับอ่อนโยนกับงอกั้งหน่อยครับ วันนี้วันเกิดงอกั้งนะครับ ทำไมกลายเป็นค่อยปั่นคนเดียวครับ เครื่องที่สูบปั่นทิ้งไว้มันเครื่องไหนครับพี่ บอกผมหน่อย ปัญหาครับตอนนี้คือไม่มีคนปั่นครับ หนีห้างกันหมดครับ เอาอีใครครับเนี่ย แม่เหล็กใครครับ บังเกิดมากครับตรงนี้ โอ้ลงอีกแล้ว เครื่องของไหนเนี่ย สู้ ทำไมค่อยหากูไม่เจอ หรือเรื่องเอาเปิร์กมาวะ จำไม่ได้ เอานู่น ของไงเราไม่ได้งานคือมั้ง กูสามัคคีกันช่วยมาครับแล้วก็ไม่มีใครปังครับ โอ้โห ดูครับบังเกิดมากครับ ว้ายตายแล้ว ไม่ ลูกไฟมาครับลูกไฟมาแล้วก็อีปิงครับอย่าเพิ่งขึ้นครับอีปิง ปิง ปิงจ้าอย่าเพิ่งขึ้น ปิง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  ปิงตู่เอ้ยปิง โอ้ลงอีกคงแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตู่ค่อยหาคนปั่นก็คงได้ไหม ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เออคงงำบิงแล้วใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด เออปิงบอกตามตรงนะสูงขึ้นน่าเกลียดมาก ปังครับปัง ตรงนี้คือปังครับแล้วสูงว่าเพิ่มไงครับค่อยหาไม่เจอบอกตรง อยู่ก็ง่าย ปั่นแบบหน้าด้านนะครับ ปั่นหน้าด้านกับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ปั่นแบบหน้าด้านกับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ว้ายใจแล้วปุ๊บ โอ้โอ้ใจแล้ว ไม่ได้เหยียบเหรอ บิงก็ไม่ได้ออกแล้วไม่บิง มากี่มากี่ไป ไปไปไป มาดิมาดิ ไปไป โอ้ตาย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  ว้ายตายแล้วไปแล้วครับ ใจแล้วครับใจแล้ว แสดงว่าเปลี่ยนไขมาดู <laughs> ก่อนแรกคิดว่าไม่ได้เอาไขมาเอากำกง ทำไมหัวใจเต้นแดงหน้าแดงทุกทีใช่เธอที่นี่ที่เคยฟังหา สู้ ทำไมเธอยังแข่งคอยฉัน ไปยัง อ่าหายแล้วหายแล้ว โอ้โหเพื่อนแต่แห้งตายแล้ว เปิดประตูแป๊บนะเปิดประตู ของงั้นไปแล้วไปแล้ว โอ้ยไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ ไปแล้วครับ ประตูทางออกเปิดแล้ว ประตูทางออกเถอะครับเพื่อนอยู่ไหนกันอะ ทุกคนอยู่ไหน เพื่อนครับ ประตูทางออกเปิดแล้วครับ ไว้ไปแล้วไปแล้วมันมาบายบายครับ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่หน้าประตูแล้วอะ แต่พูดตามตรงปิงแกงค่อยมาก ปิงแกงมาก